ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ได้พระสมเด็จระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เอามาให้ทุกท่านได้ไปรับชม เพื่อเผยแพร่ให้กับคนเกิดใหม่วัยรุ่น คนที่เริ่มศึกษาพระสมเด็จระฆัง ให้ดูนะครับว่าพระแท้ๆเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ องค์นี้สวยครับ มีหน้ามีตานะครับ สวยนะครับ สวยมากครับ ดูครับ ไปดูด้านหลังนะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นะครับ พระที่สร้างอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไป จะต้องมีคราบแคลไซต์นะครับ นะครับ เปรียบเสมือนหินนี่ครับ นะครับ หิน นี่ครับ คือหินจากธรรมชาตินะครับ นะครับ หินนี่งอกได้นะครับ คือเกิดคราบแคลไซต์นะครับ ถ้าสีหินเป็นสีแบบนี้นะครับ สีเทาๆอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้น ถ้าขาวๆนะครับ ก็อายุ สองร้อย ปีขึ้นนะครับ เราต้องดูเทียบเคียงนะครับ แล้วหินก็มีมีการหดย่นย่อ มีรอยร้าวรอยร้าวนะครับ มีหลุมมีบ่อนะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ คือหินงอก คือพระสมเด็จวัดระฆังเขาสร้างจากปูนเปลือกหอย จากหินแคลไซต์ครับ และปูนเปลือกหอยก็มีคราบแคลไซต์ จะงอกได้เหมือนปูนเหมือนหินนะครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับ นี่นะครับ ความสวยของพระสมเด็จระฆัง นะครับ มีตานะครับ สวยองค์นี้ กดสวย สวยมากครับ องค์นี้ ตั้งแต่ดูพระสมเด็จระฆังมีองค์นี้มีตาครับ มีจมูก มีปากด้วยครับ ครับ สวยมากครับ ครับ พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นะครับ มีหูนะครับ มีหูสองข้างเลยครับ มีหูสองข้างครับ มีปากนะครับ มีจมูกนะครับ มีตานะครับ สวยครับ ครับ ทุกคนเห็นอย่างผมไหมครับ ผมเห็นหน้า เห็นตา เห็นจมูก เห็นปาก เห็นหูนะครับ สวยมากครับ พระสมเด็จระฆังเกศบัวตูมนะครับ สวยมากครับ โอ้ มี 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 มีนี่ครับ มีสร้อยด้วยครับเนี่ย ตรงคอนะครับ มีครับ โอ้ มีสร้อย มีสังวาลนะครับ ดูครับ สวยมากครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ สวยมากครับ เห็นพระสมเด็จระฆังที่มีครบอย่างนี้ครับ สวยจริงๆนะครับ ดูคราบแคลไซต์ครับ ดูคราบแคลไซต์ขึ้นมานะครับ ดูครับ สวยมากครับ ดูครับคราบแผ่นไซส์หนามากครับตก สวยสวยมากครับ คราบแผ่นไซส์สวยจริงๆครับ ดูครับ สวยสวยมาก ดูครับ สวยมากครับ สวยจริงๆนะครับครับน้ำมันตังอิ้วครับเหลืองอลามสวยมากครับ คราบน้ำมันตังอิ้วสวยมากครับ สวยครับ ยุคกลางนะครับพระองค์นี้ยุคกลางยุคต้นเลยครับยุคกลางนะครับ ดูครับขอบขอบลงมานี่ครับ นะครับลงมาข้างล่างนะครับ นะครับ สวยครับสร้างในยุคกลางครับ สวยๆอย่างนี้คงจะเป็น หลวงวิจิตรนะครับสวยครับสวยมาก สร้างในยุคหลวงวิจิตรนะครับ เพราะเพราะพระผิวนี้จะสวยอย่างนี้ครับ เนื้อสวยครับมีทองด้วยครับ นี่มีทองแวบๆอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยทองเยอะครับเม็ดเล็กๆมีผงทองครับแต่คราบแผ่นไซหนาครับทับถมหมดแล้วครับ นี่คราบแผ่นไซครับ นะครับสวยสวยจริงๆครับโอ้โห พระเป็นพระพุทธรูปที่สวยมากครับประอกสวย สวยครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวดูด้านหลังบ้างนะครับ ดูด้านหลัง นี่ก็เม็ดทองนะครับ นี่เม็ดทองครับแวบแวบแวบนี่ครับเม็ดทองครับ สาธุเปล่งรัศมีขอให้ลูกมี สุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาว มีมีโชคมีลาภมีเงินมีทองจะได้สำนุบำรุงศาสนาสืบต่อไป ตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารวัดน้ำแดงอยู่ เมื่อที่แล้วก็ได้สร้างเสาได้ยกช่อฟ้าเป็นประธานยกช่อฟ้าเป็นก็ได้ร่วมสร้าง ซื้อหินปูนทราย ตอนนี้เหลือประตูหน้าต่างราวบันไดพญานาคลูกก็อยากได้ เป็นเจ้าภาพสร้างอีก โอ้โหนี่สวยๆครับนี่เม็ดครับ นี่เม็ดนี่เม็ดกล้วยนะครับเนี่ยกลมๆเนี่ยเม็ดกล้วยครับ เจ้าภาพสร้างอีกขอให้ลูก ค้าขายดีมีเงินทองมีโชคมีลาภนะ ฟุกๆมา ได้ร่วมสร้าง เกิดมาทำนุบำรุงศาสนาเพราะพระเขาสร้างมาเพื่อ ทำนุบำรุงศาสนานะครับ สวยครับ โอ้โห มวลสารครับเม็ดเหลืองๆครับดูครับ ผงพุทธคุณนะครับตรงนี้ครับ โอ้สวยๆนะครับ ผงช็อกผงพุทธคุณ นี่ครับ คราบดินครับคราบดินวิเศษครับน้ำพิเศษนะครับดินวิเศษน้ำพิเศษอยู่ด้วยกันครับ นะครับ นะครับเม็ดดำเม็ดแดงครับโอ้โห เม็ดดำครับ ครับสวยครับนะครับถูกคราบแผ่นไซทับแล้วครับเห็นไหมครับ คราบแผ่นไซทับนะครับคราบคราบแผ่นไซคราบดินนะครับ เข้ามาด้วยกันนี่ครับ คราบแผ่นไซทับแล้วครับนวลๆนะครับ นวลๆนี้อายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ เนี่ยนี่คือพระหักแตกครับพระกำแพงนะครับ โอ้นั่นอะไรเนี่ย เป็นเม็ดทองเม็ดทองเม็ดทองเม็ดหนึ่งอีกแล้ว นี่ผงพุทธคุณผงแป้งครับผงแป้งผงช็อกที่ท่านเสกผงพุทธคุณทั้งห้าแล้วก็ เอา เอาลงมาเป็นส่วนผสมแล้วจับตัวเป็นก้อนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผงพุทธคุณผงแป้งผงช็อกครับ สวยครับ สวยสวย ครับ สวยมากครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ กดถูกใจก็ถูกใจก็กดถูกใจเยอะๆนะครับกดติดตามผมเยอะๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจลงให้ดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ